นักเรียนดูข้อนี้เป็นเรื่องของแผนภูมิวงกลมนะคะ เหมือนกับข้อสอบปีหกหกเลย เขาถามเป็นอะไรเอามาดูกัน ร้านค้าร้านเครื่องเขียนแห่งหนึ่งมีสีจำนวนสามชนิดคือ สีไม้สีเทียนและสีน้ำรวมกันเจ็ดสิบกล่อง โดยมีจำนวนสีแต่ละชนิดดังแผนภูมิ เขาถามว่า จงหาว่าร้านเครื่องเขียนแห่งนี้มีสีเทียนคิดเป็นร้อยละเท่าใด สีเทียนค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่เขาถามคิดเป็นร้อยละ เท่าใดเขาถามเป็นร้อยละครูก็จะหาเป็นร้อยละเลย อ่ะ เรารู้แล้วว่าสีไม้ ร้อยละหกสิบ สีน้ำ ยี่สิบเอ็ดกล่อง ยี่สิบเอ็ดกล่องเป็นร้อยละเท่าใดก็ ยี่สิบเอ็ดกล่องเป็นร้อยละเท่าใดคือ คือ มีสี สี รวมเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบ เป็นสีน้ำ ยี่สิบเอ็ดกล่อง ร้อยละเทียบกับร้อย เป็นสีน้ำ หลังส่วนหน้า คูณล่าง ตัดทอนค่ะ ศูนย์ตัดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด สามคูณสิบได้ สามสิบ แสดงว่าเป็นสีน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นึกภาพออกยัง เหมือนข้อนั้นเลย ทีเนี้ยส่วนที่เหลือล่ะคะ ตรงเนี้ยเป็นเท่าไหร่ ง่ายเลยทีเนี้ย เป็นสีไม้ไปแล้ว หกสิบ เป็นสี น้ำไปแล้ว สามสิบ หกสิบบวกสามสิบ เป็น เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ก็คือหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ จะเป็นสี เทียนเท่าไหร่ ก็หนึ่งร้อยลบเก้าสิบ เหลือเท่าไหร่คะ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสีเทียน สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ข้อนี้ง่ายมากนักเรียนเอาไปฝนได้เลยเนี่ย ตอบสิบ